สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube มื้อนี้ข้อยได้มีโอกาสมาสุสาน สุสานของประเทศฟินแลนด์เนาะค่ะ มาไหว้ผีบรรพบุรุษของอันหมู่เนาะ กลับไปบ้านจั่งสิไปไหว้บรรพบุรุษของเฮา เพราะว่าตอนนี้อยู่บ้านหมู่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้ถือโอกาสมาถ่ายให้พี่น้องได้เห็นสุสานบ้านเขานะคะ ยามหน้าร้อนก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง สวยประดับประดาเต็มไปด้วยดอกไม้นะคะ หน้าหนาวก็สวยงาม ขาวหิมะเต็มไปเบิดเนาะค่ะเนาะ Mitkä? พวก
ไป
ถ้า เออ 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 โอ้
สงครามกับรัสเซีย
อ๋อ อันนี้เพิ่นบอกว่า อันนี้คนเด็ก อันพวกเด็กวัยรุ่น ที่ไปทหาร เป็นทหาร เป็นอิหยังแล้วมีสงคราม มีหยังแล้วเขาตายนะคะ เพิ่นก็เอามาฝังไว้นี่ เพิ่นเว้าสู่ฟังเขาหั้นนี่ อันนี้ก็ของ อันใหญ่ๆ นั่นคือของประเทศ คนอีกประเทศหนึ่ง ย่างไปทางใดได้ยินแต่ Hyvää joulua Hyvää joulua โกโก้ไปว่า
Karaoke. Lilja.
บอกว่าได้ยิน ย่างไปทางใดได้ยินแต่ว่า Happy Christmas Happy Christmas แหมพี่น้อง ได้ยินตลอดทางเลย ยามพ้อคน มันเป็นธรรมเนียมบ้านเขาอะนะ เหมือนสงกรานต์ปีใหม่บ้านเฮาหยังประมาณนี้แหละ หนาวมือ พอเป็นนั่น ขอใส่ถุงมือ หนาวมันเย็น ถ้าเป็นบ้านเฮานี่เป็นตาย้านเนาะ พี่น้องบ่กล้าเข้ามาเด้ บ้านเฮาย้านผีหลอก <laughs> แต่ผีฝรั่งบ่เป็นตาย้านเด้อค่ะ โอ้ย แฮงบักสีดาอันนี้น่ะ บ่ย้านเลยจ้า <laughs> อีฝรั่งหนาว